สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกแม่มะลิกันนะคะ ลูกค้าเนอะก็วันนี้อายุ สิบเก้า วันแล้วนะคะ ก็เด็กๆก็ลืมตากันทั้ง ห้า ตัวแล้วเนาะลืมตากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรงกันดีนะคะ ลูกค้ากินนมแม่เก่งเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ชุดนี้ตัวเมียจองแล้วนะคะ มีตัวเมียสองตัวจองแล้วก็จะเหลือว่างเปิดจองอยู่เออตัวผู้สามตัวค่ะ ก็น้องๆก็จะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือทักไลน์ก็ได้เนาะโอเคเนาะอ่าเป็นอ่าอยู่ตรงนี้ อยู่หลังตุ๊กตาตัวหนึ่งเอออ่ะลูกอ่าโอเคนะคะอ่าเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะตัวนี้ก่อนละกันอ่าตัวนี้ตัวผู้นะคะอ๋อตาแป๋วเลยนะคะอ้วนตุบเลยนะคะเนาะสิบเก้าวันละค่ะอ่าตัวที่สองนะคะอ่าตัวเมียนะคะเนาะตาแป๋วเลยนะคะเนาะตัวไล่ๆกันค่ะลูกค้าเนาะอ่าตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะนี่นะคะ ตัวผู้เนาะอ่าอ่าอ่าดิ้นเก่งตัวนี้อ่าต่อไปนะคะ ตัวที่สี่นะคะเออตัวเมียค่ะนี่ค่ะตัวเมียเนาะอ่าตัวที่ห้านะคะ ตัวผู้ค่ะนะคะตัวผู้เนาะโอเคเนาะก็ว่างผู้สามนะคะสำหรับคอกแม่มะลินะคะเนาะก็แข็งแรงกันดีทั้งห้าตัวนะคะโอเคเนาะเนี่ยค่ะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมีเออทางฟาร์มเราจะมีน้องกำหนดคลอดอีกวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้นะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้นะคะ สนใจก็ฝากติดตามได้แล้วกันเนาะสำหรับใครอยากรอตัวเมียอะไรก็เดี๋ยวรอคอกต่อไปนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้จะคลอดแล้วนะอีกสองแม่เนาะโอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ